การที่ผมบอกว่าทุกคนจะต้องออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งหรือว่าออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน ไม่ใช่เรื่องสุดโต่งนะครับ ผมมีเหตุผล สาม ข้อดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เวทเทรนนิ่งคือรากฐานของการออกกำลังกายทุกชนิด คนที่เริ่มต้นออกกำลังกายใหม่ๆ อาจจะพบปัญหาออกกำลังกายนานๆแล้วเจ็บหลัง เจ็บเอวใช่ไหม ก็เลยไม่อยากออกกำลังกายต่อ หรือว่าออกกำลังกายลดความอ้วน แล้วมันลดได้แค่ช่วงแรก หลังจากนั้นก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงรูปร่างเหมือนเดิมไปตลอด ก็เลยรู้สึกท้อใจไม่อยากออกกำลังกายต่อ ปัญหามันเกิดจากอะไรรู้ไหมครับ มันเกิดจากกีฬาทุกอย่างอ่ะ มันไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งในการเคลื่อนไหวนะครับ มันก็ต้องใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวนั่นแหละ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อลำตัวแผ่นหลัง ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางในการเคลื่อนไหวทุกอย่างของร่างกายเรา เช่น การวิ่งนะฮะ การวิ่งเนี่ยเหมือนกับว่าใช้ขาก้าวไปข้างหน้าใช่ไหม แต่ที่จริงอ่ะมันไม่ได้ใช้แค่ขาอย่างเดียวนะครับ แต่มันต้องมีลำตัวที่แข็งแรงด้วย เพื่อเวลาแก่งแกว่งแขนแล้วอ่ะ มันจะได้ส่งกำลังไปถึงสะโพกได้ดี ลำตัวนิ่ง ท่าวิ่งก็จะสวยงาม วิ่งนานร่างกายมันก็ไม่ล้า หรือว่าปั่นจักรยาน ก็ต้องมีการสร้างกล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อท้อง กล้ามเนื้อแขนนะครับ เวลาคล่อมจักรยานนานๆ จะได้ไม่เมื่อยแขนหรือว่าปวดหลัง หรือว่าคนที่ออกกำลังกายลดความอ้วน แล้วลดได้แค่ช่วงแรกอ่ะ ก็เพราะว่าไม่ได้ฝึกเวทเทรนนิ่งเพิ่มเติมให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงมากขึ้น เพื่อให้ออกแรงได้มากขึ้น ร่างกายไม่ได้ออกแรงมากขึ้น มันก็เผาผลาญได้เท่าเดิมไง รูปร่างมันก็เลยทรงตัวอยู่ที่เดิม กีฬาทุกชนิดนะครับ มันต้องฝึกเวทเทรนนิ่งเพื่อช่วยให้ร่างกายมันเคลื่อนไหวได้ดีเสมอนะครับ นี่คือสิ่งที่คนออกกำลังกายทุกคนต้องทำ สอง ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ การออกกำลังกายถูกแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งคือสร้างความทนทาน แล้วก็สร้างความแข็งแรง อย่างที่ผมทำคลิปอธิบายไปแล้วนะครับ การสร้างความแข็งแรงมันก็คือการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่ง ส่วนการสร้างความทนทานก็คือการออกกำลังกายที่ไม่หนักแต่นาน เช่น ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำ วิ่ง เดิน ซึ่งการออกกำลังกายแบบสร้างความทนทานอะไรพวกนี้เนี่ยครับ ถ้าเราไม่ชอบไม่สะดวก ถามว่าไม่ทำได้ไหม ไม่ชอบไม่อยากทำ มันก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าสามารถทดแทนด้วยกิจกรรมที่เราทำในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ ขอแค่ว่าไม่นั่งนั่งนอนนอนทั้งวัน มันก็พอใช้ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ กิจกรรมทั่วไปอย่างทำงานบ้าน ทำสวนทำไร่ เดินไปจับจ่ายซื้อของ เดินไปต่อรถต่อเรือ มันก็มีงานวิจัยชัดเจนนะครับ ว่าขอแค่ให้ได้เดิน ได้เคลื่อนไหวร่างกายทุกวัน ก็สามารถมีสุขภาพดีอายุยืนได้แล้ว แล้วการออกกำลังกายแบบสร้างความแข็งแรงหรือเวทเทรนนิ่งล่ะ ถ้าไม่ชอบไม่สะดวกไม่อยากทำ ไม่ทำได้ไหม มีอะไรทดแทนไหม ก่อนอื่นนะครับ ไม่นับคนที่มีอาชีพยกของหนักแบบกรรมกรแบกหามแบบผู้ใช้แรงงานนะครับ ถ้าตัดออกไปก็บอกได้เลยว่าไม่มีครับ เพราะว่าการทำเวทเทรนนิ่งก็คือจะต้องออกแรงให้มากกว่าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ถึงจะถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับ ดังนั้นถ้าเราไม่ทำเวทเทรนนิ่ง ก็ไม่มีอะไรมาทดแทนได้ครับ ข้อสาม กล้ามเนื้อคือชีวิต คนเราอยู่กับความคิดของตัวเองตลอดเวลานะครับ จนสำคัญผิดไปว่าไอ้ความรู้สึกนึกคิดของเรานี่แหละ มันคือชีวิตของเรา มันคือตัวตนของเรา แต่ว่าที่จริงนะครับ เราต้องตระหนักก่อนนะครับว่า ความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายน่ะ มันจะมีอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีร่างกาย ร่างกายต่างหากคือชีวิตของเราครับ แล้วร่างกายมันก็จะมีอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อคือทุกสิ่งทุกอย่างของร่างกายนะครับ ถ้ากล้ามเนื้อไม่ดี ทุกๆระบบมันจะรวนไปหมดนะครับ ทั้งภูมิต้านทาน ทั้งหลอดเลือด ทั้งไขมันในเลือด น้ำตาลในเลือด ระบบเผาผลาญ ฮอร์โมน สมองสมองนะครับ สมองเสื่อม ซึมเศร้า อะไรทุกๆอย่าง มันจะรวนทั้งร่างกาย มันจะป่วยไปหมดเลยครับ แล้วทีนี้ป่วยแล้วทำยังไงครับ ป่วยก็ไปหาหมอ กินยา คุณอาจจะเริ่มจาก ป่วยหนึ่งโรคก่อน ถ้าขยันไปหาหมอ ขยันตรวจเลือด ขยันกินยา เดี๋ยวก็จะ ได้โรคเพิ่มมาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โรคไปเรื่อยๆนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้นะครับว่ายา คือสารพิษที่เอามาเจือจางมากๆ วิธีทำงานของยาก็คือว่าหยุดยั้งกลไกการทำงานของร่างกายบางอย่างนะครับ เพื่อหยุดยั้งอาการเจ็บป่วย แต่มันก็จะมีผลข้างเคียงใช่ไหม พอมันหยุดส่วนหนึ่ง ส่วนอื่นมันก็รวนไปเรื่อยๆ มันทำให้ร่างกายอ่ะมันรวนไปหมดนะครับ ยาอะไรก็ตามนะครับ ถ้ากินไปนานๆ ร่างกายมันก็พังเสมอนะครับ จริงๆแล้วนะครับ วิธีที่จะออกจากวงจรอุบาทของยาพวกนี้นะ มันโคตรง่ายเลย ง่ายกว่าไปหาหมอกินยาเจาะเลือดตรวจเลือดอีก ก็แค่ออกกำลังกายแบบมีแรงต้านหนักๆ เพื่อให้ใยกล้ามเนื้อมันสร้างตัวเองขึ้นมานะครับ พอมีใยกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ไมโตคอนเดรีย มันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย แล้วทีนี้ก็จะมีสุขภาพที่ดีแล้ว แค่นี้จริงๆครับ โคตรง่ายเลย